แบบนี้นะคะทุกคน ไส้กรอกอีสานนะคะ ทำด้วยใจใช้แรงงาน อุ๊ย อันนี้ใหญ่ไป ตกใจ ไส้กรอกอีสาน ปัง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  คนทำเริ่มเมื่อยแล้วนะ ลูกก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ ไส้หมูแท้นะ ไม่ใช่ไส้หมูเทียม น้องสาวเป็นคนทำป้องนะคะ จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ที่คนทำป้องอะ ตอนหมักหมูเราใส่ถุงมือนะทุกคน ตอนทำป้องเรา ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ มันไม่ถนัด เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปนึ่งเนาะ